พระวจนะของพระเจ้าวันนี้ฮีบรูบทที่5ข้อที่11ถึง บทที่6ข้อที่8นะครับ เรามีหลายอย่าง ข้อที่11นะครับเรามีหลายอย่างที่จะกล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เรื่องนี้เป็นอะไรเรื่องนี้เกี่ยวกับเป็นปุโรหิตตามแบบอย่างของ เมลคิเซเดกนะครับก็เป็นเรื่องเหล่านี้ จะพูดถึง บทที่7นะครับแต่ก่อนที่จะพูดถึง เป็นเรื่องเมลคิเซเดกนั้นครับ ก็ เป็นคริสเตียนในชนชาติยิว ก็เป็นมีความอ่อนแอ มากดังนั้นเป็นผู้เขียนฮีบรูนะครับตักเตือนอย่างนี้นะครับ ข้อที่12ถึงแม้ว่าขณะนี้ท่านทั้งหลายควรจะเป็นครูได้แล้วแต่ท่านก็ต้องให้คนอื่นสอนท่านอีกในเรื่องหลักธรรม เบื้องต้นแห่งพระวจนะของพระเจ้า ท่านต้องการน้ำนมไม่ใช่อาหารแข็ง พวกเขาก็รับเชื่อพระเยซูคริสต์นานแล้ว ดังนั้น ต้องเป็น คนคริสเตียนที่เจริญเติบโตเป็นครู แต่ พวกเขาก็ยังอยู่สภาพ ที่อ่อนแอในความเชื่อ ดังนั้นพวกเขาก็ ไม่ได้กินอาหารแข็งแต่ กินนมอย่างเดียว แต่ที่นี่พระวจนะของพระเจ้าก็เป็นเหมือนอาหารสำหรับผู้เชื่อ แต่พระวจนะของพระเจ้าก็ดูเหมือนว่า เป็นสิ่งที่เรียบง่ายแต่เป็นเรื่องที่ลึกมาก เมื่อเราเป็นคนที่เพิ่งรับเชื่อพระเยซูคริสต์ ถ้าอย่างนั้นไม่สามารถเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าที่ลึกมาก นะครับ ดังนั้น จึงตอบสนอง เป็น หลักธรรมความเชื่อ หลักธรรมเบื้องต้นแห่งพระวจนะ แต่สำหรับคนที่รับเชื่อพระเยซูคริสต์นานแล้วนั้น ก็ ถ้าไม่ได้กินอาหารแข็งนั้น ครับก็ความเชื่อของเขาก็ไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ถ้าอย่างนั้นพวกเขาก็ทำไมไม่ความเชื่อพวกเขาก็ไม่ได้เจริญเติบโตข้อที่13เพราะว่า ทุกคนที่ยังกินน้ำนมมันยังไม่เข้าใจในเรื่องความชอบธรรมเพราะเขายังเป็นทารกอยู่นะครับ ในที่นี้ เป็น พระคัมภีร์ไทยเรื่องความชอบธรรมแต่พระคัมภีร์เกาหลีนะครับเป็นพระวจนะแห่งความชอบธรรม ถ้าอย่างนั้นพวกเขาก็ไม่ได้เจริญเติบโตเพราะอะไรครับเพราะว่าไม่สัมผัสกับพระวจนะของพระเจ้า เมื่อต้องการที่จะทำให้ความเชื่อของเราเจริญเติบโตนั้นเราก็ต้องการสัมผัสกับพระวจนะของพระเจ้าอย่างลึกซึ้ง ดังนั้น เมื่อ เรา ไม่สามารถกินอาหารแข็งได้นั้นความเชื่อของเราไม่สามารถเจริญเติบโตได้ พระวจนะของพระเจ้าก็ อาจจะเป็นนมก็ได้อาจจะเป็นอาหารแข็งก็ได้ แต่เมื่อรับเชื่อพระเยซูนั้นแล้วแต่ยังกินนมอย่างเดียว ความเชื่อของตัวเองไม่สามารถเจริญเติบโตได้ ดังนั้น เราก็ต้องการกินอาหารแข็งทีละเล็กทีละน้อย ตามอายุแห่งความเชื่อ ถ้าอย่างนั้นเราสามารถตระหนักความจริงในพระวจนะของพระเจ้าลึกมากน้อยขนาดไหน ในตอนนั้น ความเชื่อของเรา สามารถเจริญเติบโตได้อย่างพอสมควรครับ แล้วก็บทที่6ข้อที่1ถึง2เพราะฉะนั้นขอให้เราพันหลักคำสอนเบื้องต้นเกี่ยวกับพระคริสต์ไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ โดยไม่วางรากฐานซ้ำอีกคือเรื่องการกลับใจจากการประพฤติที่นำไปสู่ความตายและเรื่องความเชื่อในพระเจ้า และคำสอนเรื่องพิธีล้างชำระต่างๆการวางมือการเป็นขึ้นจากความตายและการลงโทษชั่วนิรันดร์ ถ้าอย่างนั้นในที่นี่ หลักคำสอนเบื้องต้นเกี่ยวกับพระคริสต์อะไร ในที่นี้เขียนไว้ว่าเรื่องการกลับใจจากการประพฤติที่นำไปสู่ความตายเรื่องความเชื่อในพระเจ้า ก็เรื่องพิธีล้างชำระต่างๆเรื่องนี้นะครับ ถ้าอย่างนั้นก็เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นคริสเตียน ต้องรู้ เป็นสิ่งที่สำคัญมาก แต่ในที่นี้บอกว่า ขอให้เราพันหลักคำสอนเบื้องต้นเกี่ยวกับพระคริสต์ ความหมายอะไร หลักคำสอนเบื้องต้นเกี่ยวกับพระคริสต์ก็ไม่ใช่ไม่ประโยชน์ แต่ ไม่ถึงว่า เป็นไม่ควร อาศัยอยู่ที่นั่นนานๆและคำสอนเบื้องต้นเกี่ยวกับพระคริสต์ก็สำคัญมาก ดังนั้นจึงเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นรากฐาน รากฐานคืออะไรรากฐานก็เป็นพื้นฐาน ที่จะสร้าง สิ่งที่สำคัญใช่ไหมครับ แต่มีปัญหาคือว่าเป็นวางรากฐานอย่างเดียว ดังนั้นในที่นี้เขียนไว้ว่า ไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่นะครับ เมื่อเรารับเชื่อพระเยซูคริสต์แล้วก็เราต้องการเข้าใจว่าพระเยซูคริสต์เป็นใคร ดังนั้น จึง ต้องทำให้ ความเชื่อของเราแล้วก็การเรียนรู้แล้วก็ชีวิตก็เป็น อันหนึ่งอันเดียวกันเพื่อที่จะเจริญเติบโตในความเชื่อ ดังนั้น พระประสงค์จุดประสงค์ที่ความเชื่อของเรานั้นครับเราต้องการเหมือนกับพระเยซูคริสต์ก็เป็น ผู้ใหญ่นะครับ ถ้าเราไม่ได้เจริญเติบโตเป็นยังไง เราไม่ได้เจริญเติบโตนะครับส่งผล อันตรายแก่ ชีวิตเรานะครับ ข้อที่4ถึงข้อที่6นะครับเพราะว่าคนเหล่านั้นที่ได้รับความสว่างมาครั้งหนึ่งแล้วและได้ลิ้มรส ของประทานจากสวรรค์ได้มีส่วนร่วมในพระวิญญาณบริสุทธิ์และได้ลิ้มรส ความดีงามแห่งพระเจ้าของพระเจ้าและฤทธิ์เดชแห่งยุคที่จะมาถึงนั้น สิ่งเหล่านี้ก็เป็นการสัมผัสพระวิญญาณนะครับก็ที่สามารถประสบการณ์ต่อเมื่อเรารับฟังข่าวประเสริฐตอนแรก เมื่อเรารับฟังข่าวประเสริฐตอนแรกนั้นเราก็ได้รับ ก็พระคุณอย่างพิเศษ ดังนั้นในที่นี้เขียนไว้ว่า คนเหล่านั้นที่ได้รับความสว่างมาครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ได้ลิ้มรสของประทานจากสวรรค์แล้วก็มีส่วนร่วมในพระวิญญาณบริสุทธิ์และได้ลิ้มรสความดีงามแห่งพระเจ้าของพระเจ้า แต่พวกเขาก็มองข้ามสิ่งเหล่านี้ แล้วก็ละลอยแล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกัน ดังนั้นพวกเขาก็ไม่ได้เจริญเติบโตใน ความสว่างนั้น แต่สิ่งที่ ต้องการระมัดระวังต้องการก็ย้ำเกรงนั้นนะครับ ไม่ว่า มีคนที่ไม่ว่ามีประสบการณ์เหล่านี้แต่หลงทางไปนะครับ ลงไปนะครับ เมื่อก่อน ไม่ว่าเราได้รับพระคุณจากพระเจ้าของพระเจ้า แล้วก็อธิษฐานเยอะ ก็ตามแต่ตอนนี้ไม่มีอะไรเลยทั้งนั้นก็ไม่มีประโยชน์ มีปัญหาคือว่าตอนนี้ได้รับพระคุณเหมือนกับแต่ก่อนไหม ไม่ใช่ครับเราตอนนี้เจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่ มากกว่าแต่ก่อนไหม ถ้าหากว่า แต่ก่อนเรามีประสบการณ์ฝ่ายวิญญาณเยอะก็ตามแต่ตอนนี้ไม่มีพระคุณไม่มีพระคุณในชีวิตของตัวเองนั้นนะครับ ถ้าอย่างนั้นเป็นยังไง อาจจะหลงทางก็ได้ ดังนั้นแล้วยังหลงไปก็เหลือวิสัยที่จะนำพวกเขามาสู่การกลับใจอีกได้เพราะพวกเขาเองได้ตรึงพระบุตรของพระเจ้าอีกและได้พระวจนะของพระองค์ให้อับอายต่อสาธารณชนนะครับ แม้ว่า เมื่อก่อนเรามีประสบการณ์ ไฟวิญญาณก็เยอะก็ตาม แต่ตอนนี้ต้องถามว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในพระคุณในพระวจนะของพระเจ้าไหม ถ้าไม่ใช่อย่างนั้น ยังหลงไปก็ได้ เมื่อเราเรียนศึกษาแล้วว่า ถ้าเราเป็นคนที่บังเกิดใหม่จริงๆ พระเจ้าก็ไม่ได้ทอดทิ้งใช่ไหมครับ ใช่ แต่ว่า ถ้าเป็นคนที่ กลับใจใหม่ถ้าเป็นคนที่บังเกิดใหม่ ที่แท้นั้นนะครับ จึงเชื่อฟังพระเจ้าตลอด ดังนั้น แม้ว่าเราอยู่ในเข้าโบสถ์ เราเข้ามาอยู่ในโบสถ์ ก็ตามแต่ยังมีความรักต่อโลกนี้ แล้วก็ความเชื่อแต่ก่อนก็หายไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้เจริญเติบโตฝ่ายวิญญาณนั้น อาจจะหลงไปก็ได้นะครับ แต่ ในที่นี้ก็เหลือวิสัยที่จะนำพวกเขามาสู่การกลับใจอีกได้ เพราะ พวกเขาก็เองได้ตรึงพระบุตรของพระเจ้าอีกและได้พระวจนะของพระองค์ให้อับอายต่อสาธารณะครับ ถ้า ในที่นี้นะครับก็หลงไปนะครับนี่ก็หลงไปก็ไม่ถึงว่าไม่ใช่ไม่เชื่อฟังพระเจ้าอย่างชั่วคราวนะครับเป็นทรยศต่อพระเจ้า ถ้าอย่างนั้น อยู่ในสภาพที่ ไม่ได้กลับใจใหม่ที่สุด ดังนั้นเราก็ต้องการระมัดระวังว่าเมื่อก่อนตัวเองเป็นอย่างนี้ เป็นอย่างนั้น จริงๆลักษณะพิเศษของผู้เชื่อก็กลับใจใหม่ ตอนนี้ดำเนินชีวิตโดยการกลับใจใหม่ปัจจุบันนี้ไหม ถ้าไม่มีชีวิตที่มีการกลับใจไม่ใช่ลูกของพระเจ้า กลับใจใหม่คืออะไรก็เป็นวิธีอย่างเดียวที่พระเจ้าทรงประทานให้เพื่อที่จะให้คนที่ทำบาปนะครับก็มีการกลับสู่สภาพเดิมในพระเจ้า แต่ถ้าเราไม่มีกลับใจใหม่นั้นนะครับเราไม่สามารถมีประสบการณ์ที่จะมีการฟื้นฟูในความสัมพันธ์กับพระเจ้า เป็นชีวิตที่ไม่สามารถ มีประสบการณ์ความสัมพันธ์กับพระเจ้านั้นก็เป็นชีวิตของ ลูกของพระเจ้าหรือเปล่า แล้วก็ข้อที่7ถึงข้อที่8นะครับ เพราะว่าพื้นดินที่ได้รับน้ำฝน อยู่เสมอและทำให้เกิดพืชผักอันเป็นประโยชน์แก่คนที่เพาะปลูกก็ได้รับพระพรจากพระเจ้าแต่ถ้าพื้นดินนั้น ผลิตต้นหนามใหญ่และหนามย่อย มันก็ไร้ค่าจนเกือบจะถูกแช่งสาปแล้วในที่สุดก็จะถูกเผาไฟ แต่ที่นี่พื้นดินก็เป็นหมายถึงว่าเรา แม้ว่าเราได้รับพระคุณจากพระเจ้าแต่ก่อนแต่ไม่ได้เกิดผลอะไรในชีวิตเราจะเป็นอย่างไรครับ ถูกแช่งสาป ถูกแช่งสาปนะครับ หมายถึงว่า เราไม่มีเกิดผลในชีวิต โดยการเชื่อฟัง ถ้าอย่างนั้น จะถูกทอดทิ้งในที่สุด ถ้าอย่างนั้น ก็เป็นสิ่งเหล่านี้หมายถึงว่าลูกของพระเจ้า ก็จะเป็นคนที่เกิดผล ในชีวิต ครับยังพอสมควร ตัวเองดำเนินชีวิตคริสเตียน นานมากน้อยขนาดไหน แล้วก็รับใช้ อะไรบ้าง สิ่งนี้ไม่ใช่สำคัญ สิ่งที่สำคัญมากคือว่าตอนนี้เจริญเติบโต โดยการเกิดผลในชีวิตไหม แล้วก็คนที่เข้าสนิทกับพระเจ้าจริงๆครับได้รับพลังแห่งชีวิตจากพระเจ้า แล้วก็การที่ได้รับพลังแห่งชีวิตนั้น ต่อเมื่อเราทำสามัคคีธรรมพระเจ้า เมื่อเราทำสามัคคีธรรมกับพระเจ้าทุกๆวันนะครับพลังแห่งชีวิต ครับมาจากพระเจ้าดังนั้นจึงมีผลครับเกิดขึ้น เรื่อยๆไป ถ้าอย่างนั้นทำกับทุกคนนะครับตอนนี้มีเกิดผล ในชีวิตของตัวเองหรือเปล่า ถ้าไม่ได้เกิดผลนานๆถ้าอย่างนั้น จะถูก แช่งสาปนะครับถูกทอดทิ้ง พระเจ้าของพระเจ้าวันนี้ก็เป็นพระเจ้าที่เราต้องการยำเกรงอย่างมาก ก็ยิ่งดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อเยอะก็ยิ่งมีความรู้สึกก็กลัวด้วย แม้ว่าเราคิดว่าเรามีการเรียนรู้เยอะ แล้วก็ เพราะว่า เมื่อเราดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อ นั้นนะครับถ้าอย่างนั้นก็เราคิดกันว่าเรามีการเรียนรู้เยอะ แล้วก็เรามีเป็นความปลอดภัยคิดอย่างนั้น แต่ ในชีวิตของตัวเอง อยู่ห่างจากพระคุณของพระเจ้าแล้วก็ไม่ได้เกิดผลอะไร ถ้าอย่างนั้นก็เป็นชีวิตที่อันตรายต่อหน้าพระเจ้า แล้วก็มองเห็นคนที่เพิ่งรับเชื่อพระเยซูแล้ว เมื่อก่อน ตอนแรกที่รับเชื่อพระเยซูก็ เป็นอย่างนี้ ตัวเองก็เมื่อก่อนเป็นอย่างนั้น แต่ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นชีวิต ที่ไม่ได้เจริญเติบโตในชีวิต ของตัวเองนั้นครับก็ อันตรายมากน้อยขนาดไหน ก็เมื่อเราดำเนินชีวิตแห่งความเชื่อนาน ครับ ถ้าอย่างนั้นก็ต้องการถามว่า รักพระเจ้าของพระเจ้า ไหม แล้วก็ชีวิตของตัวเองก็มีการเจริญเติบโต โดยการมีผล หรือเปล่านะครับ ขอให้ทุกคนเช็คตรวจตัวเองด้วยครับแล้วก็ขอให้ทุกคนเจริญเติบโตในพระเจ้าของพระเจ้าในวันนี้ด้วย